เอาสวัสดีครับ หมอแปง Waterfall นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะครับ ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูจุดโดดกันนะครับเนาะจุดโดดใน 5 เมตรนะ หมอแปง Waterfall welcome 5 เมตร for the go time เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้นะ เราจะ go to top นะครับ ไปเลย let's go now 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 let's go โอเค โอ้ น้ำเส้นเลย น้ำโดนกล้องฮะกล้องโดนน้ำอะ เดี๋ยวหาที่ตั้งใหม่แล้วกันนะครับ Let's go หาวิวสวยๆครับ ตรงนี้น่าจะได้ ไม่ได้ครับ มุมกล้องมันไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปที่อื่นนั้น หาที่กล้องดีๆ ลายดีๆฮะลายสวยๆ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้น่าจะได้นะ Say you take this side that side โอเค เอาลองดูฮะ go now ก็ได้วิวที่ไม่เคยโดดให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันไป let's go ฮึบหาละโอ้ตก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 อย่าตกนะ อย่าตกนะ อย่าตกนะ มือเดียวเลยฮะ Let's go now. หาวิวกล้องไม่เจอไม่มีขาตั้งกล้องครับ เดี๋ยวเราจะโดดลงจุดนี้ใหม่ ลองดูนะ checking วิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปจุดนู้นใหม่นะครับ ตรงนี้วิวสวยมากนะครับไป let's go. โอ้ย ขอโทษ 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 โอเค go now.
ก็ชี้จุดที่มันนะ ก็สามารถเล่นได้นะ แต่มุมโดดตรงนี้ผมไม่มีมุมอะครับ เราต้องไปตั้งกล้องฝั่งนู้น เดี๋ยวเราเดินไปตั้งกล้องฝั่งนู้นดีกว่านะไป let's go มีมือเดียวครับ ไม่กล้าลงข้างล่างมันลื่นมาก ก็เดินอ้อมมานะ เดินอ้อมเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องฝั่งนู้น จะได้เจอมุมโดดสวยๆนะครับ ก็ที่สำคัญถอดรองเท้านะฮะ ถอดรองเท้านะครับ ก็ระวังลื่นนะครับ หินลื่นมากเลย ก็ ค่อยๆเดิน ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เดี๋ยว let's go inside now. เดี๋ยวขอเพื่อนนี่ก่อน My friend, help me. Help me.
Yeah.
Your bicycle very strong, man. Yeah, you take this side. I put แล้วนะ You stay here. I jump for there.
Yeah.
Thank you.
ขอบคุณครับ Ja, der er meget strøm i det. Vil du ikke godt filme ham? Hvad tror du, han laver?
Jeg tror ikke, der er så dygtig her.
Nej.
Thank you so much.
You're welcome.
You can go with me. That side. No, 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 no. No, no, not. The place. The fresh water. ก็ตรงนี้ก็สไลด์ลงได้นะ ก็จุดแดงๆนี่เลยสาดน้ำได้เลยนะฮะ แต่ต้องใช้ <coughs> น้ำเยอะๆหน่อย โอเค ไป SGM ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สวัสดีครับ